การเรียนการสอน ฝึกปฏิบัติจริง และเปิดประสบการณ์จากการไปศึกษาดูงานทุกปีที่ท่าอากาศยานปายและท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง
ความพร้อมในการประกอบอาชีพนะครับ วิชาเอกธุรกิจการบินได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะวิชาภาษาอังกฤษกับอาจารย์ชาวต่างชาตินะครับทุกๆเทอมทำให้มีความพร้อมในการสมัครงานครับ
รายวิชาที่เป็นวิชาเอกจะเรียนกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านอุตสาหกรรมการบิน และบุคลากรทางสายการบินค่ะ
สาขาวิชาการตลาดมีรูปแบบการสอนที่หลากหลาย และมีการพาไปดูงานตามสถานประกอบการจริง ทำให้ผมรู้สึกมั่นใจว่าเมื่อจบไปแล้วมีงานทำแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาทางด้านการตลาด นักวิเคราะห์การตลาด ทั้งภาครัฐและเอกชน ขอแค่คุณมีความพร้อมและมีเป้าหมายที่ชัดเจน
หัวใจสำคัญของการบริหารธุรกิจคือการจัดการภายในองค์กรธุรกิจ ถ้ามีการจัดการที่ดีเป็นระบบก็สามารถนำพาองค์กรธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้
ได้ทำงานจริง ได้ทำงานร่วมกัน และเมื่อเกิดปัญหาเราจะแก้ปัญหาได้ถูกต้องและตรงจุดครับ
ได้ลงพื้นที่จริง ได้รับประสบการณ์จริงจากการลงพื้นที่ค่ะ
การจัดการที่ดีคือใบเบิกทางสู่ความสำเร็จ การจัดการที่ดีคือเครื่องการันตีว่าคุณไม่ได้ล้าสมัย วิชาเอกการจัดการ มีการเรียนการสอนที่ทันสมัย และนำพาคุณลงพื้นที่จริง ๆ เพื่อสร้างประสบการณ์และต่อยอดได้ในอนาคตครับ
พวกเราไม่ได้เรียนกันแบบเครียด พวกเราเรียนกันแบบครูๆ Less is more.
สาขาบริหารธุรกิจเอกการเป็นผู้ประกอบการของเรา มุ่งเน้นปั้นนักธุรกิจรุ่นใหม่ ให้ทันยุค ทันสมัย และทันเทคโนโลยีในปัจจุบัน และการเรียนการสอนของเราเป็นการเรียนการสอนที่เข้มข้น เจาะลึกตรงกลุ่มเป้าหมาย และทุกกลยุทธ์ในการสร้างธุรกิจ เพิ่มประสบการณ์จากกิจกรรมในการลงพื้นที่ศึกษางานจริง ล้วงลึกการวางแผน พัฒนา และรับเทคนิคต่างๆ จากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
สาขาอีเวนต์เป็นการเรียนการสอนผ่านการทำกิจกรรมเป็นหลักนะคะ จริงๆเนี่ยอีเวนต์จบไปสามารถแตกแขนงไปได้หลายสายงานมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ Creative Design การจัดการเบื้องหน้าเบื้องหลังขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ความถนัดของน้องๆเป็นหลักเลยค่ะ
ในระหว่างเรียนเราเรียนภาคทฤษฎีกันในมหาวิทยาลัยกันอย่างเข้มข้นเลยค่ะ ส่วนในภาคปฏิบัติน่ะเหรอคะ เราก็ไปศึกษาดูงานนอกสถานที่ในสถานประกอบการด้านการบริการทุกแผนกเลยค่ะ และนอกจากนั้นสาขาของเราเรียนกัน 4 ปีได้ฝึกงานกันทุกปีเลยค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าพวกเราจะทำงานกันไม่เป็น เพราะในระหว่างเรียนเราก็ฝึกปฏิบัติการกันอย่างเต็มที่ทุกแผนกและทุกชั้นปีเลยค่ะ
ทางสาขาวิชาของเรามุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาในการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ เพื่อสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน นอกจากนี้ยังมีประสบการณ์ผ่านกิจกรรมการศึกษาดูงาน การลงมือปฏิบัติจริง HR Community เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานด้าน HR กับสถานประกอบการและมหาวิทยาลัยอื่น ๆ
ตอนแรกคิดว่าอาจจะได้เรียนแค่โปรแกรมสำเร็จรูปทั่วไป แต่พอเข้าจริง ได้ทั้งลองสร้างเว็บไซต์ขายของด้วยตัวเอง ได้สร้างแชทบอทเพื่อคุยกับลูกค้า ได้ลงพื้นที่จริง ๆ คุยกับคนที่เขาทำธุรกิจจริง ๆ เมื่อจบจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจไปแล้วนะคะ สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายเลยค่ะ ทั้งโปรแกรมเมอร์ เว็บดีไซเนอร์ หรือตำแหน่งงานอื่น ๆ ที่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อพัฒนาองค์กรค่ะ
วิชาเอกการจัดการธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นสาขาหนึ่งเลยที่ทำให้เราเปิดกว้างด้านความคิด แล้วก็สามารถสร้างแล้วก็ต่อยอดธุรกิจการท่องเที่ยวได้ พี่จบไปแล้วเนี่ยก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจด้านการท่องเที่ยวแล้วก็บริการได้ เป็นข้าราชการก็ได้ แถมยังเป็น Travel Influencer Travel Blogger ได้แน่นอนค่ะ
วิชาเอกการจัดการการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เรามีรูปแบบการเรียนการสอนที่เน้นการท่องเที่ยวควบคู่ไปกับความปลอดภัยด้านสุขภาพของนักท่องเที่ยวและผู้ให้บริการครับ พี่เรียนจบจากสาขานี้ไป พี่ไม่ได้เป็นแค่พนักงานสปานะครับ พี่ยังสามารถทำธุรกิจอื่นๆได้อีกด้วย เช่น ฟิตเนส ธุรกิจร้านอาหารเพื่อสุขภาพ ธุรกิจด้านการท่องเที่ยวและบริการ
พี่ได้รับการฝึกฝนทักษะการบริการบนเรือสำราญและเรือยอชต์สกูบาไดวิ่ง Dive Master รวมถึงการจัดการบริหารท่าเรือและมารีนาค่ะ สาขาการจัดการท่องเที่ยวทางทะเลเป็นหลักสูตรเดียวในประเทศไทยที่สอนดำน้ำและการบริการบนเรือสำราญ หากคุณรักในวิชาชีพท่องเที่ยวทางทะเลสนใจเทรนด์ใหม่ๆกับการท่องเที่ยวทางน้ำ อยากเปิดประสบการณ์ด้วยหัวใจแห่งอันดามัน สาขาการจัดการท่องเที่ยวทางทะเล คือคำตอบ แล้วพบกันนะคะ
ปกติอะค่ะ คนอื่นจะคิดว่าการเรียนบัญชีเป็นสิ่งที่เครียดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อเจอเพื่อนแล้วก็อาจารย์ที่นี่ค่ะ ก็มีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาชีพ สายงานบัญชีนะคะ เป็นสายงานที่ทุกหน่วยงานและทุกองค์กรต้องการอย่างมากค่ะ ถ้าพี่กิฟเรียนจบไปนะคะ พี่กิฟมั่นใจค่ะว่าพี่กิฟจะมีงานทำแน่นอนเลยค่ะ
พี่รักในการสื่อสารทุกรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างคอนเทนต์ทางสื่อดิจิทัล การผลิตรายการสื่อวิทยุโทรทัศน์ การผลิตและออกแบบงานกราฟิก การโฆษณาและประชาสัมพันธ์ การถ่ายภาพ การพูดเพื่อเป็นอินฟลูเอนเซอร์ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ทางมหาวิทยาลัยก็คอย support ในเรื่องของเครื่องมือ เทคนิค และสาขานิเทศศาสตร์ ก็ยังมีห้องปฏิบัติการวิทยุโทรทัศน์ photo studio และมีอุปกรณ์ให้นักศึกษาได้ยืมใช้งาน และยังคอยมีวิทยากรมาอบรมสอนตัดต่อ และพัฒนาบุคลิกภาพอีกด้วยค่ะ